สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ มาแจ้งข่าวเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราค่ะ ก็คือแจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่ 18 มีนาคม 2567 นั่นเองนะคะ วันนี้มาช้าแต่ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เริ่มกันที่ราคาน้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 18 มีนาคม 2567 ก็คือวันนี้นะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ 79 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเองค่ะสำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงาน ต่อมาเป็นยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลางวันนี้ 86 บาท 55 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลาง 91 บาท 73 สตางค์ต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วย DRC 100% ราคากลางวันนี้ 58 บาท 60 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะสำหรับราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ 18 มีนาคม 2567 ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ